คลิปนี้จะพูดถึงชื่อเสียงลิซ่าถูกยกออกมาจากเคป๊อปแล้วเรียบร้อย แล้วเธอถูกแยกตัวออกจากเคป๊อปเพื่อ run ในวงการแฟชั่นยุโรปพร้อมกับผู้บริหารระดับสูงของโลก และคลิปนี้สนับสนุนโดย ผิวหน้าที่แห้งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผิวนั้นเสี่ยงทั้งการเกิดริ้วรอยได้ง่าย และเป็นสัญญาณแห่งวัย สบู่ Premium Skin สบู่โดยแพทย์ชลอวัย ที่คิดค้นเพื่อให้เหมาะกับผิวคนไทย ที่จะสร้างความชุ่มชื้นและลดการอักเสบให้กับผิว ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ สี่ ชนิด ทั้งอะโลเวล่า เซนเทล่า อะเซติกา สนใจข้อมูลเพิ่มเติม โทรหรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด สวัสดีคนทางหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI Channel คลิปนี้เป็นคลิป feel good อีกคลิปหนึ่งครับ นับตั้งแต่ลิซ่าเดบิวต์ในวงแบล็คพิงค์ในเกาหลีอาจจะซบเซาเรื่องข่าวๆความเคลื่อนไหวของลิซ่า แต่นอกเกาหลีนั้นเธอกลับได้รับความนิยมแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นที่เธอนั้นมี sense ด้านนี้มาตั้งแต่ก่อนเดบิวต์หรือแม้แต่การทำงานเดี่ยวก็ประสบความสำเร็จมากจริงๆ ทั้งนี้รวมไปถึงการเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือ brand ambassador ก็ล้วนแล้วแต่มีให้เห็นข่าวทั้งปี ก็เรียกว่าตัวเธอนั้นสร้างเม็ดเงินได้มหาศาลเลยทีเดียว เธอได้เงิน คนว่าจ้างก็ร่ำรวย อุ้ย happy ดีทั้งสองฝ่าย แต่เราจนช่างมัน <laughs> อย่างล่าสุดครับลิซ่าและลิสามโนบาลก็ได้ถูกหยิบยกมาอยู่ในกลุ่มของคนดังระดับโลกในหมวดของแฟชั่นสนามบิน ซึ่งข่าวนี้หลายช่องนั้นนำเสนอไปแล้ว น่าจะหลายวันก่อนหน้านี้ แต่ช่องนี้ก็เพิ่งทำอีกเช่นกัน <laughs> The Wall Street Journal ครับหนังสือพิมพ์เก่าแก่ของอเมริกาที่มีอายุอานามปาเข้าไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี เป็นหนังสือพิมพ์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงมาก และเป็นที่ยอมรับในหมู่นักธุรกิจ จุดเด่นของสื่อนี้ก็คือเชี่ยวชาญทางด้านการเงินและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่สื่อฟรีที่คลิกเข้าไปอ่านได้ แต่คุณจะต้องเสียเงินจำนวนหนึ่งเพื่อแลกกับข้อมูลที่ทางสื่อหาและวิเคราะห์มาให้ และข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในครั้งนี้นะครับผมก็ไม่ได้ไปเสียตังค์แต่อย่างใดแต่เป็นการนำมาจากหลาย ๆ ท่านที่นำมาเผยแพร่ และผมก็สอดแทรกข้อมูลที่ทางสื่อนั้นไม่ได้ลง detail เข้าไป โดยจุดเด่นที่เห็นข่าวลิซ่ากับสื่อนี้แล้วรู้สึกว่าภูมิใจในการนำเสนอข่าวในครั้งนี้ ก็คือลิซ่าเป็นไอดอลเคป๊อปหญิงเพียงคนเดียวนะครับ น่าจะเป็นคนเดียวจากที่ผมไล่ๆดู และเป็นไอดอลประเภทกลุ่มเพียงคนเดียวที่ถูกดึงออกมาจากกลุ่ม เพื่อร่วมในบทสัมภาษณ์กับสายแฟชั่นระดับโลกและตำนาน ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดให้ฟังต่อไปนี้ จะไปสู่ระดับโลก ซึ่งก้าวผ่านคำว่าเกาหลีและเอเชียไปก่อน แล้วค่อยย้อนสอนกลับมาอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อให้คลิปนี้สมบูรณ์นะครับ The Wall Street Journal ครับได้เขียนข่าวในหัวข้อยุคแห่งความรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลของแฟชั่นสนามบิน ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน โดยเขาได้ยกคนดังอย่างอลิซาเบธเทเลอร์คนนี้นะครับถ้านึกหน้าไม่ออกให้นึกถึงคนที่แสดงเป็นคลีโอพัตราและในช่วง comeback เพลง How You Like That แล้วก็เคยบอกว่าลิซ่านั้นเหมือนคลีโอพัตราคนนี้เลย คนนี้แหละครับ และข้อมูลเล็กๆข้อมูลหนึ่งครับ ตอนที่ถ่ายทำหนังคลีโอพัตราในอิตาลี คุณริชาร์ดเบอร์ตันได้ขอหมั้นเธอด้วยแหวนมรกต เจ็ดจุดสี่ กะรัตล้อมเพชร สิบสอง เม็ดจากแบรนด์บูการีที่ลิซ่านั้นเป็น Global Brand Ambassador อีกด้วย และต่อมาคุณริชาร์ดเบอร์ตันนะครับก็ซื้อเครื่องเพชรอันเป็นตำนานให้กับคุณอลิซาเบธเทเลอร์ด้วยชุดเครื่องประดับชั้นสูงแบรนด์บูการีอีกเช่นเคย ที่ราคาชุดนี้รวมกว่า สี่ร้อย ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวครับ และทาง The Wall Street ก็ได้เขียนหัวข้อย่อยว่า คนดังอย่างอลิซาเบธเทเลอร์ในช่วงยุค หนึ่งเก้ ก้าห้าศูนย์ สู่ลิซ่าแบล็คพิงค์และ บี ที เอส ในยุค สองพันยี่สิบ ล้วนแล้วแต่นำแฟชั่นชั้นสูงเข้าสู่สนามบิน ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดของโรคจนต้องหยุดอวดโฉมไว้ก่อน แต่ก็มีสัญญาณที่บ่งบอกว่าจะกลับมาโลดแล่นกันอีกครั้ง และจะเกิดอะไรขึ้นหากว่าจุดพีคของแฟชั่นสนามบินไม่ใช่ยุค ห้าสิบ หรือ หกสิบ แต่เป็นทศวรรษนี้ถึงแม้ว่าคนดังในช่วงกลางทศวรรษอย่างอลิซาเบธเทเลอร์หรือไดอาน่ารอสจะถูกกล่าวขานขนานนามว่าเป็นดาวจรัสแสง แต่ทว่าดาวดวงใหม่ที่มีสไตล์ในยุคนี้บางคนก็สามารถเทียบชั้นกับพวกเขาได้ก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดนั่นเอง และในสื่อนี้เองนะครับเขาจะยกใครบางคนในคริสตศักราชนี้ขึ้นมาเทียบกับยุคดาวค้างฟ้าอย่างยุค ห้าสิบ หกสิบ ที่มีคุณอลิซาเบธเทเลอร์และไดอาน่ารอสเป็นดาวจรัสแสง ทั้งนี้นะครับก็เพื่อให้เกิดการเปรียบเทียบในยุคที่รุ่งเรืองของสองยุคว่ามันพีคทั้งคู่ขนาดไหนนั่นเอง และในช่วงเริ่มต้นนะครับเขาจะกล่าวถึงวง บี ที เอส ประมาณหนึ่ง เพราะว่าวง บี ที เอส นั้นได้ขึ้นปก The Wall Street ของเขาด้วย เขาได้บอกว่าปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ วง บี ที เอส ได้เดินทางออกจากสนามบินอินชอนด้วยเสื้อผ้าร่วมสมัย ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่อิสระและเข้ากันได้ดีเมื่อต้องเดินทางไปยังนิวยอร์ก ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่โดดเด่นความตั้งใจความหรูหราก็ล้วนแล้วแต่เป็นคาแรคเตอร์ของดาวดวงใหม่ที่จะปฏิบัติต่อสนามบินราวกับเป็นรันเวย์เดินแบบ ทั้งนี้รวมไปถึงนักร้องสาวอย่างลิซ่าแบล็คพิงค์และจัสตินบีเบอร์หรือแม้แต่ฝั่งนางแบบอย่างเคนดันเจนเนอร์ไคอาเกอร์เบอร์รวมไปถึงจีจี้และเบลล่าฮาดิดตรงนี้เขาจะพูดถึงคนสองกลุ่มในยุคปัจจุบันนะครับนั่นก็คือฝั่งนักร้องและก็ฝั่งนางแบบ ฝั่งนักร้องเนี่ยจะมี บี ที เอส ลิซ่าและก็จัสตินบีเบอร์แน่นอนว่ากลุ่มนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ดังและมีอิทธิพลในสื่อมากๆ แถมชื่อเสียงของพวกเขานั้นดังในวงกว้างแบบ worldwide และสามารถเจาะได้ทุกกลุ่มเป้าหมายของตลาดไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือแฟชั่น กลุ่มนี้จะเป็นกระแสที่เข้าถึงง่ายกว่า และอีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นซูเปอร์โมเดลในระดับ A-list ที่เลือกงานได้ เพราะเขาเหล่านั้นดังมากๆ และมีอิทธิพลต่อโลกออนไลน์ในสายแฟชั่นเช่นกัน และที่สำคัญนะครับ ค่าตั๋วของพวกเขาแพงมาก อย่างเช่นเคนดันเจนเนอร์นะครับ คนนี้เป็นเซเลบชาวอเมริกันที่มีคนตาม ไอ จี กว่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านคน แบรนด์ดีแบรนด์ดังเธอกวาดเรียบไม่ว่าจะเป็น Adidas Calvin Klein หรือแม้แต่ Estee Lauder เธอก็ฟาดมาแล้ว แถมรายได้ก่อนโควิดนะครับถือว่าสูงที่สุดในซูเปอร์โมเดลยุคนี้นั่นก็คือปีเดียวฟาดไปที่ เจ็ดร้อย ล้านบาทในปี สองพันสิบแปด และคนต่อมานะครับคือไคอาเกอร์เบอร์ เธอคือนางแบบที่ปัจจุบันนั้นอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี แต่ถือว่าจัดจ้านในย่านโมเดลเลยทีเดียว และสองพี่น้องฮาดิดครับ อย่างจีจี้และเบลล่าสองคนนี้คือนางฟ้าวิกตอเรียซีเครตโดยเฉพาะจีจี้ฮาดิดนะครับที่ชื่อนี้ใครๆก็หลายคนนั้นอาจจะคุ้นหู เธอคนนี้นะครับกวาดแบรนด์ดังชั้นนำไปหลายตัวเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Reebok Messika Vogue Eyewear Maybelline New York หรือแม้แต่ Tommy Hilfiger เธอก็รับมาหมดเลยเช่นกัน จากสองกลุ่มที่กล่าวมานี่นะครับคือดังในระดับโลกและดัง มากๆในโซนอเมริกาและอังกฤษ โดยพวกเขานั้นมีภาพลักษณ์ที่โดดเด่น ตั้งใจและก็ luxury ซึ่งถือเป็นลักษณะเด่นของดาวดวงใหม่ ทั้งนี้เขาก็ได้นิยามแฟชั่นสนามบินว่ามันมีเสน่ห์มากๆ ต่างจากการถ่ายภาพในสตูดิโอ เพราะมันไม่สามารถ retouch หรือจัดแสงหรือแต่งเติมให้กับคนดังๆเหล่านั้น เพราะว่าเราจะต้องรอให้เขาเข้ามาแล้วก็ถ่ายภาพ ซึ่งช่วงเวลาที่ถ่ายภาพมันไม่ได้นาน หรือ control คนดังเหล่านั้นได้ เพราะช่างภาพนั้นไม่ได้มีคนเดียว ฉะนั้นมันจะอยู่กับดวงของช่างภาพว่าจะอยู่ตรงไหนของคนดัง ถ้าอยู่ถึงฟ้าก็เห็นแต่หัว แต่ถ้าอยู่ข้างหลังก็เห็นแต่ผม สื่อเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนั่นเองครับ เขาบอกว่าแฟชั่นสนามบินนะครับมีเสน่ห์อีกอย่างก็คือ เราจะสามารถเห็นคนดังได้อย่างใกล้ชิด และมันอยู่เหนือบทบาทที่เขานั้นได้รับในทีวีหรืองานแสดงอย่างรีฮันน่า แองเจลิน่าโจลีซินดี้ หรือแม้แต่จีจี้ฮาดิดที่เป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นสนามบิน ด้วยชุดวิเวียนเวสต์วูดพิมพ์ลายในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา หรือแม้แต่ลิซ่าสาวน้อยผู้น่ารักหนึ่งในสมาชิกวงแบล็คพิงค์เธอมักจะสวมชุดเฮ้ย <laughs> เธอมักจะสวมชุดสดใหม่นอกรันเวย์อย่างชุดพราดาและในช่วงนั้นเองเธอได้เดินทางไปงานแฟชั่นวีคของพราดาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ขอเสริมนิดนึงนะครับ จริงๆก็เสริมเยอะแล้วล่ะ งานพราดาจัดที่มิลานประเทศอิตาลีครับ มันคืองานแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของลิซ่าที่ได้ไปร่วมงานแฟชั่นในฝั่งอิตาลี และการไปร่วมงานของพราดาของเธอนะครับ โดยเธอนั้นมีตำแหน่งเป็น Face of Prada และก็เป็น Muse ให้กับเซลีน ความน่าสนใจของงานนี้นอกเหนือจากแฟนๆจะรับกันหน้างานกันแบบล้นหลามแล้วนะครับทั่วโลกก็นำเสนอข่าวนี้กันแพร่หลายเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งที่สะดุดตาทุกคนและแฟชั่นนิสต้าทั่วโลกนั่นก็คือ เธอไว้ผมดำครั้งแรก และเป็นการไว้ผมดำเพื่อใส่ชุดสีทองแบบ full set ราคาเหยียบ สองแสน บาท แบรนด์พราดา มันจึงทำให้เธอนั้นดูเด่นและมีออร่ามาก และเป็นที่พูดถึงอย่างมากภายในงาน งาน Prada Fashion Week นี่เองครับ คืองานแจ้งเกิดของเธอดีๆ อีกงานหนึ่งเลย สื่อสายแฟชั่นอย่าง Vogue ของอังกฤษ และ Vogue อเมริกา ถึงขั้นเขียนอวยเธอเลยทีเดียวครับ อวยธรรมดาโลกไม่จำครับ เลยจะทำคอลัมน์ตามติดชีวิตลิซ่าตั้งแต่งานเซลีนเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ กันเลยทีเดียว และนอกจากนี้แล้วนะครับในคอลัมน์ของ The Wall Street ก็ยังยกคนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักมวยยุค หกสิบ อย่างมูฮัมหมัดอาลี ในชุดสูทสีขาว หรือแม้แต่เลดี้กาก้าในปี สองพันสิบห้า ก็มีเช่นกัน แต่ที่ไฮไลท์เลยก็คือภาพพาดหัวข่าว โดยเขาใช้ สอง รูปที่คุณผู้ชมนั้นเห็นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ เขาใช้ สอง รูปนี้เพื่อแบ่งยุคเพื่อบอกเรื่องราวในยุค สองพันยี่สิบ และยุค ห้าสิบ หรือ หกสิบ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดครับ จากในข่าวนะครับเขาจะยกอลิซาเบธเทเลอร์ด้วยภาพนี้ เป็นภาพที่เธอนั้นสวมชุดขนสัตว์เป็นแฟชั่นสนามบินที่ฮีทโธรว์ในลอนดอนเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสอง ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพขาวดำแต่ก็ให้อารมณ์แฟชั่นชั้นสูงจริงๆครับ ส่วนอีกภาพหนึงก็คือลิซ่าครับในคอลเลกชันใหม่ของเซลีนที่ถูกถ่ายที่สนามบินอินชอนในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเก้า พูดนะซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เธอนั้นกำลังเดินทางไปปารีสเพื่อดูเซลีน Spring Summer สองพันยี่สิบ โดยการไปดูแฟชั่นวีคครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ สอง ของลิซ่านับตั้งแต่แต่งตั้งให้เธอนั้นเป็น muse ให้กับแบรนด์เซลีนเมื่อต้นปี สอง พันสิบเก้า โดยเรื่องลิซ่ากับแบรนด์เซลีนเนี่ยนะครับผมกำลังทำอยู่น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ครับขอบอกว่ายาวมากเกือบครึ่งชั่วโมงคุณอลิซาเบธเทเลอร์นะครับเธอคือดาวจรัสแสงที่ถูกยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกในยุคนั้นและเธอก็เป็นนักสะสมเครื่องประดับเช่นกันแฟชั่นสนามบินมันกลับมาอีกครั้งกับคนดังบางคนใน generation สองพันยี่สิบ นี้ซึ่งหากว่าสังเกตรายชื่ออย่างจัสตินบีเบอร์หรือแม้แต่นางแบบระดับ top model เราจงภูมิใจได้ว่าลิซ่าคือหนึ่งในสุดยอดของไอคอนแฟชั่นสนามบินที่สื่อยกให้และก็ยอมรับทั่วโลกเพราะเขาใช้คำว่า some ที่หมายถึงบางคนฉะนั้นคนที่เขาหยิบมานำเสนอจะต้องถูกวิเคราะห์ในช่วงที่เป็นภาพจำในสายแฟชั่นทางฝั่งอังกฤษและอเมริกาแล้วเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือเธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในระดับนานาชาติที่หลุดพ้นจากคำว่า K-pop ไปแล้วนั่นเองและนอกจากนี้แล้วนะครับ The Wall Street ก็เคยทึ่งในความสามารถในการโซเอาของลิซ่าจนต้องเขียนเอาไว้ในคอลัมน์หนึ่งในหัวข้อ Idol K-pop หรือ Influencers ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่หรือไม่โดยใน dialogue ของลิซ่าเนี่ยนะครับทาง The Wall Street เนี่ยได้พูดถึงลิซ่าว่ามีโพสต์บน Instagram ของไอดอลบางคนที่สามารถขายสินค้าได้แบบโซเอาซึ่งสิ่งที่พวกเขานั้นสวมใส่อยู่ทำให้แบรนด์พุ่งสูงขึ้นภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงทั้งนี้เคที่ลูปินรองประธานฝ่ายสื่อสารของ แอล วาย เอส ที ดอท คอม ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ติดตามผลการค้นหาแฟชั่นได้เผยว่ามีการค้นหาทั่วโลกที่เกี่ยวกับกระเป๋า Triumph ของเซลีนเพิ่มสูงขึ้นถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนหลังจากที่ลิซ่าแบล็คพิงค์โพสต์ลง Instagram แอล วาย เอส ที ดอท คอม เนี่ยนะครับคือเว็บไซต์ Search Engine ที่เก็บรวบรวมไอเทมสายแฟชั่นในนั้นจะมีทุกอย่างตั้งแต่แบรนด์ชั้นนำไปจนถึง Luxury แบรนด์ใครค้นหาของอะไรก็ไปดูในนั้นได้ครับราคาก็แล้วแต่ชอบเลยทีเดียวและสิ่งนี้เองนะครับก็สอดคล้องกับชื่อเสียงของเธอในด้านแฟชั่นฝั่งยุโรปและอเมริกาก็คือเธอสวยหุ่นดีเก่งและฉลาดและที่สำคัญนะครับเธอเป็น brand ambassador มากถึงสามแบรนด์และเป็น spokesperson แบรนด์และพรีเซนเตอร์อีกหลายตัวนี่ยังไม่รวมงานถ่ายนิตยสารอีกหลายเล่มเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับลิซ่าเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สื่อต่างๆอวยกันจนขนลุกขนพองจนไม่คิดว่าเขาจะกล้าอวยกันเลยทีเดียวครับฉะนั้นผมก็จะไม่อ้อมค้อมเลยละกันว่าเธอเป็นไอคอนเป็น it girl อย่างสมเหตุผลและไร้ข้อกังขาด้วย fact ต่างๆนานามากมายจนผู้ใหญ่ใจดีส่งมอบโอกาสให้เธอนั้นได้โลดแล่นบนเส้นทางของเบื้องหลังอย่างการเป็นคณะกรรมการตัดสินรางวัล Andam Fashion Award สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งผมเคยทำข่าวนี้ไปแล้วไปหาดูกันได้นะครับฉะนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าลิซ่านั้นประสบความสำเร็จเกินคาดและสิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับฝันไปทุกอย่างดูสอดคล้องและก็ลงตัวกับผู้หญิงที่ชื่อลิซ่าและลิสามโนบาล